สวัสดีค่ะ วันนี้พามาไม้มอบอนสีอีกแล้วนะคะ ร้านคุณแม่สมพรนะคะ วันนี้จะพามาดูกันว่า หลังจากที่เรามาทำคลิปคุณแม่ไปแล้วเนาะตอนนี้ ส่วนคุณแม่นะคะก็มีการปรับปรุงนะคะ เนื่องจากว่าบางทีต้นไม้ อยู่กันเยอะเกินไปนะคะ มันก็จะค่อนข้างที่แสงไม่ถึงนะคะ อย่างเช่นบอนสีอย่างนี้นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเขาแบบไม่ชอบแสงมากอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาชอบแสงหน่อยนะคะ ไม่งั้น สีจะซีดนะคะ อยากให้บอนสีนะคะ เติบโตแข็งแรงนะคะ แต่ว่าอาจจะใบไม่สวยหน่อยนะคะ ก็เอามาเลี้ยงไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ เอาไว้ชื่นชมเนาะมาดูกัน ถ้าเราไม่รองน้ำนะคะ เราสามารถใช้พวกไม้นะคะ หรือเป็นแผ่น หรือว่าเป็นอิฐก็ได้นะคะ วางไว้เอากระถางวางลงพวกนี้ เนื่องจากว่าเวลาเรารดน้ำไปใช่ไหมคะ พวกนี้มันยังเก็บความชื้นได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นกระถางของเราเนี่ยมันก็ยังมีความชื้นนะคะ มันก็จะดีกว่าประมาณนี้ แล้วก็ดีด้วยเวลาถ้าเราวางไว้กับพื้นเนี่ย บางที เผลอรดน้ำเยอะหรือฝนตกอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะแฉะได้นะคะ การเชิญน้องขึ้นสูงอย่างนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคค่ะ แล้วก็มาอัปเดตกันนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกบอนสีของคุณแม่นะ ไซส์แม่พันธุ์แบบนี้นะคะ แม่ไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าบางทีถ้ามีลูกนะคะ ไม้หน่อก็สามารถ มาขอซื้อคุณแม่ได้นะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นพันดาวนะคะ คือไฟไม่ได้เก่งบอนสีนะแต่จะพามาดูกัน นอกจากบอนสีนะคะของคุณแม่สมพรเนี่ย คุณแม่ก็ยังจะมีพวก เนี่ยค่ะ สารพัดนึกตัวผู้ดูนะคะ ทุกคน ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญทุกคนเห็นไหมวัสดุปลูก ที่บอกว่าเป็นสูตรลับของคุณแม่ที่จะไม่ลับอีกต่อไป คือกากมันนะคะ ไม่ใช่กากมันหมักยีสต์นะคะ ที่เป็นอาหารสัตว์คนละแบบนะ ดูกันนะคะ นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะซุยๆเลยนะคะ ทุกคนจะซุยมากอะ่ะ แล้วแม่บอกว่าลองใช้กับ บอนสีแล้วเลิศนะคะ ก็เลยใช้กับทุกตัวเลยนะ ตอนนี้ก็จะมีบอนสีนะคะ แล้วก็พวกโคโลนะคะ พวกโคโลก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันฝั่งทางนู้นแม่ก็ใช้นะคะ ล่าสุดก็นี่แหละ สารพัดนึกก็คืออโลแม่ก็ใช้นะคะ ทุกกระถางเนี่ยแม่ใช้กากมันหมดเลยเห็นแน่นี่ไง แอบมาบอกเพราะตอนนี้แม่ติดลูกค้าอยู่นะคะ ใครนะคะที่ มีเจ้าตัวนี้อยู่เนาะก็เอามาใช้แทนนะคะไม่ต้องทิ้ง นี่คือสารพัดนึกนะคะเขาเป็นตระกูล alocasia นะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นเหมือนมีไข่ที่ทุกคน คุ้นชินว่าคุยไข่คุยไข่ก็พวกนี้นะคะประมาณนั้นเขาไม่ชอบแฉะนะคะชื้นได้แต่ไม่แฉะนะคะถ้าใครอยากจะใช้ดินนะคะก็พยายามให้มันโปร่งเข้าไว้นะคะไม่แน่นเกินไปนะคะทุกคนรดน้ำก็วิธีรดน้ำคือ เราเห็นว่าหน้าดินแห้งหรือเอามือจิ้มเข้าไปอย่างนี้นะคะจิ้มเข้าไปเนี่ย แล้วมัน ฟีลว่ามันแห้งมากอ่ะก็ค่อยรดนะคะไม่รดทุกวันเพราะบางทีอ่ะเราเห็นด้านบนมันแห้งเนาะแต่ข้างล่างมันยังชื้นอยู่อ่ะมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะอันนี้สำหรับของแก้วสารพัดนึกนะไม้มงคลเหมือนกัน ส่วนนี้ค่ะ พวกเสน่ห์จันทร์ค่ะ แม่ก็มีทั้งเสน่ห์จันทองนะคะ เสน่ห์จันทร์สำริดนะคะแล้วก็เสน่ห์จันทร์ดำ มีหมดเลยนะคะ หน้าก็มีขาวก็มีนะคะแล้วก็พวกโกเมนซึ่งเยอะมากทุกคนดู โกเมนไซส์ใหญ่ๆบิ๊กบึ้มอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะขึ้นราคาไว้แล้วกันเนาะ ใคร ผ่านมานะคะที่ร้านไม้มอบอนสีห่างจากนางรองกี่โลนะ15โล แล้วก็ประคำ8โลนะก็แวะมานะคะ จังหวัดบุรีรัมย์มันจะสงกรานต์แล้วค่ะเพื่อนๆถ้าใครว่างนะคะเป็นทางผ่านแวะมาเลยเพราะแม่ไม่ส่งนะคะแม่ไม่ส่งออนไลน์แม่อยากให้มารับเองที่มือส่วนนี้น่าจะเป็นวาสนานะคะ ต้นวาสนา นะคะนี่น่าจะเป็นวาสนาทองนะเราคิดว่า สวยมากนะคะสีแบบเป็นเลมอนเลมอนแบบนี้คือเขาแบบเป็นสีแบบนี้มันก็ไม่ต้องลุ้นกันนะคะทุกคนมันไม่ต้องลุ้นกันเลยมันสวยมากเลย
สีแสบตามาก
ใช่ส่วนนี้จะเป็นพวกอโกนิมานะคะ น่าจะเรียกว่า จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> อโกนิมาพวกนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะพวกนี้ อยู่ร่มก็ได้อยู่แสงเยอะก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะแต่อย่าลืมว่าถ้าอยู่ร่มนะคะก็ขอให้แบบว่ามีอากาศถ่ายเทหน่อยไม่ใช่ร่มแล้วอับมากนะร่มแล้วอับมากเนี่ยต้นไม้ไม่โตแล้วจะเน่าเอาได้นะคะถ้าแสงไม่ค่อยเยอะการระเหยของน้ำไม่ค่อยเยอะก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ที่สำคัญนี่จ้าแม่มีนี่ รวยล้นฟ้าด่างนะจ๊ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่ากี่บาทนะเพราะว่าเจ้าของไม่อยู่เราพาชมเฉยๆแม่มีรวยล้นฟ้าด่างนะคะไม้มงคลอีกตัวหนึ่งของแม่นะคะ แล้วก็มีอย่างที่บอกพวกอโกนิมาแม่ก็จะมีเยอะเลยนะคะนี่ ยกไปเลยนะใครผ่านมานะคะ ที่ไม้มอบอนสียกไปเลยอโกนิมามีทั้งกระถาง8นิ้ว10นิ้วนะคะ ใหญ่ๆบิ๊กบ้อมก็12นิ้วมีหมดนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นพวกโชค9ชั้น เอ๊ะหรือใบผักกาด อ่ะประมาณนี้ตัวด่างนะคะเป็นหน้าวัวนะคะ สวยอ่ะ ไม่รู้ว่าถ้ามีต้นเดียวแม่จะขายไหมก็ลองมา <laughs> ขอซื้อเอานะคะ ต่อมานี่อย่างที่บอกเลยแม่ยังมีพวกโคโลนะคะนี่ ลูกเด็กเล็กแดงเยอะมาก ตัวนี้นะคะ มาดูความพิเศษของเจ้าตัวนี้กันสำหรับเจ้าตัวเลมอนนะคะมาดูทางนี้นะ เจ้าตัวนี้ คือ lemon lime นะคะอย่างที่เราบอกเนาะ lemon lime อ่ะเป็นไม้ที่เราคิดว่ามันสนุกนะดูสิคะอันนี้เป็นเลมอนอยู่ดีๆเนาะสองใบเนี่ยเป็นเลมอนอยู่ดีๆแหละนี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น reverse แล้วเนาะแล้วอยู่ดีๆก็มาเป็น red eye ด้านนี้แค่แดนเป็น red eye ฝั่งนู้นก็ red eye เดี๋ยวนะให้ดูนี่ แล้วดูก้านสิคะ ดูความก้านของเขาอันนึงเป็นลายเลยอีกอันนึงก็คือขาวจั๊วน่ารัก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกของเขาคือ กลายเป็นดง red eye เกือบทั้งหมดเลยเนาะ ดูดีมากนะคะสนุกสนานของกับการเลี้ยงเลยนะคะเลมอนสูงได้ขนาดนี้ดูสิทุกคนใบใหญ่มากนะคะจริงๆเขาใหญ่ได้กว่านี้อีกนะ อย่างที่บอกแม่ใช้กากมันหมักนะคะทุกตัวเนี่ยแม่ใช้กากมันหมักแม้แต่กระดาษด่างขาวนี่ และออดิบของแม่นะคะแม่ก็ใช้กากมันหมักเหมือนกัน ไปดูของฟาโลกันนะคะนี่ ฟาโลเป็นต้นแรกที่แม่ลองเขาเรียกว่าไงนะลองใช้กากมันหมักดู นี่นะคะนี่ มันจะมีกากมันหมักผสมอยู่นะคะในเนี้ย พวกนี้นะจะมีกากมันหมักอยู่นะคะ ฟาโรก็นี่ค่ะหน้างอคอหักมากไม่รู้จะโกรธใครมานะคะสวยเชียวนะคะ สำหรับแม่แม่ให้อยู่ในสแลนนะคะน่าจะ 50% เนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคนทีนี้การที่สมมุติบางทีก้านมันโน้มเอียงหรืออะไรนะคะก็สามารถทำหลักกั้นนะคะที่กั้นแบบนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนู้นให้ดูเดี๋ยวไปดูหลักกั้นก่อน นู่นค่ะเราสามารถทำ ท่อ PVC กั้นแบบนี้นะคะหรือจะใช้เป็นไม้เป็นคอกให้แบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อไม่ให้เขาแบบว่าโน้มเกินไปเนาะ หมดแล้วอ๋อนี่มีอันนี้อีกค่ะ เสือพราน แม่ก็มีเสือพราน นอกจากที่เห็นนะคะ แม่ยังมีจันเงิน ใช่เราลืมพาไปดู จันเงินก็มีไซส์ใหญ่ๆแบบนู้นนะคะ จันเงินมีบอนสีลูกไม้ก็มี ซึ่งเริ่มต้นอยู่ที่100 บาทนะคะ ใหญ่ๆเลย แม่ไม่ขายไซส์เล็กนะ เพราะว่าไซส์เล็กบางทีมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ยับง่ายพังง่ายนะคะ แม่ก็จะให้ไซส์ที่มันโตขึ้นนะคะ ทุกคน ถึงจะขาย เพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหาเนาะ เอาไปแล้วตายอย่างนี้นะคะ เราควรที่จะเอาไปแล้วสวยกันเลยดีกว่านะ แล้วก็มีไฟเด็กค่ะ ทุกคนไฟเด็กคือ alocasia บางคนเอ๊ะดูสิไฟเด็กเป็นอะไร คือเวลาเขาจะมีดอกค่ะ ใบพวกนี้บางทีมันก็จะมีความไกลๆบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตื่นตกใจกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมีดราม่าว่าตัว <laughs> จะมี colocasia ชนิดนึงนะ ที่อยู่ดีๆก็แบบออกมา มีหูสีเหลือง ทั้งที่จริงๆแล้วแบบน่าจะต้องดำเงามากนะคะ แต่ว่ามันบังเอิญเป็นใบเดียว แล้วก็เขาก็เอามาขายเลยอย่างเงี้ยค่ะกลับกลายเป็นว่าคนที่ได้ไปอ่ะไม่มีติดหูเหลืองเลยนะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นบางทีไม่ต้องตกใจนะ เห็นเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ไฮบริดหรืออะไรนะ มันจะออกดอกเนี่ยมันออกดอก มันก็เลยจะเป็นลักษณะขาวๆเปเว่นเปเว่นแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องค่อนข้างจะปกตินะคะ ของโคโลนะ ส่วนอโลก็เนี่ยเพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามันก็จะมีแบบนี้ด้วย เพราะว่าปกติเราจะเห็นโคโลเป็นเยอะ เวลาที่หน้าออกขาวเยอะๆอ่ะก็คือบางทีมันจะออกดอกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับมาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ อ่ะยังมีพวกตระกูลซิงโกเนียมนะคะ พวกออมงงออมเงิน ออมทอง ออมนาค ออมชมพู ออมมณี มีหมดเลยนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะ ไม้มอบอนสีเนี่ย แม่มีราคา rate แม่ค้านะคะ ทุกคนถึงไม่ใช่แม่ค้า ถ้าแวะมาอย่างเงี้ยแม่ก็มีราคาพิเศษให้อยู่แล้วนะคะ แบบว่าให้มาพูดคุยกันประมาณนี้นะคะ ก็จะได้มาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันนะคะ ว่าเราเคยเลี้ยงตัวนี้แล้วมันไม่ค่อยเติบโตทำยังไงกันดี วางยังไงดี หรือเปลี่ยนวัสดุแบบไหนดีนะคะ เอาเป็นว่าช่วงสงกรานต์นะคะ หรือช่วงอื่นๆนะคะ ถ้าใครแวะผ่านมานะคะ ว่างๆแวะผ่านมา ก็แวะมาที่ไม้มอบอนสีได้นะคะ แนะนำเลยนะคะ แม่สมพร เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งเบอร์โทรแม่สมพร แล้วก็ลิงก์ Facebook ของแม่ไว้ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจต้นไหนก็ ลองแชทไปถามแม่ก่อนว่าขายไหมนะคะ หรือว่า โทรหาแม่นะคะว่าขายต้นไหนบ้างนะคะ แล้วก็พิกัดของร้านอยู่ตรงไหน โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ